สวัสดีครับ วันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยจะไม่พาไปทานอาหารแบบมนุษย์แล้วแม่ฟังไม่ผิดครับ เราไม่พาทุกท่านไปกินอาหารมนุษย์แล้วจริงๆแม่เพราะเราจะพาทุกคนไปกินอาหารของยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
เดี๋ยวฉันไม่รู้จะเริ่มจากอัน
ด้วย
เออ
ไหนก่อนนะ
จริงๆมันเป็นการแชร์กัน
ค่ะ
แชร์กันแชร์กัน
แบบว่าดีจังเลยนะมีคนกินคนเดียวป่ะ โอ้โห
กินได้ด้วยเหรอคนเดียวหมดเหรอ
ไข่แหวะ <laughs> ข้าวครึ่งโล <laughs> ไม่อยู่แล้วนะตาคนนั้นอะ อยู่โรงพยาบาล
และต่อด้วยร้านที่มีชีสและสไตล์การกินแบบเกาหลี อย่างร้านอันยองชีสครับ ชีสจะยักษ์หรือยักษ์จะชีสชีสชีสยักษ์ยักษ์จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ
และร้านเด็ดประเทศไทยวันนี้เราอยู่กันที่
ร้านยอยั
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
กษ์
เยอะ
สามัคคีเติมพลังนะฮะยอยักษ์จุฬา50ครับผมซอยจุฬา50นั่นเอง
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับผมร้านยอยักษ์มีอะไรครับผมวันนี้
เอ
วันนี้เรามีข้าวผัดกะเพราจานยักษ์ไซส์ยักษ์นะฮะใครที่รู้ตัวว่ากินไม่เหมือนมนุษย์มนาไปกินแบบ
ใช่ มนุษย์นา
ยักษ์กันดีกว่า
จริงๆแล้วเมนูกะเพราก็เป็นเมนูถูกใจ
เอา
เอาออกได้
คนไทย
ลงมาได้แล้วพี่
แล้ว
เอาเหรอ เอาโถ เมนูกะเพราเนี่ยเป็นเมนูถูกใจคนไทยนะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้ววันนี้เขามีเป็นแบบว่าให้เลือกสรรตามที่กลุ่มคนมา
อืม
มีท็อปปิ้งเยอะแยะ
ยอยักษ์นี่เขาก็มีที่มานะคือเขาจะมีเป็นเมนูแบบคนปกติแต่ถ้ากินเยอะหน่อยเขาจะเรียกว่าเมนูยักษ์
เข้าไปในร้านกันดีกว่า
ไป
ลุย รำคาญหน้ากากกัน
โอ้โหข้าคือยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ข้าไม่กินหรอก อาหารไซส์มนุษย์ ระดับข้า <laughs> ต้องกินอาหารไซส์ยักษ์สำหรับร้านยอยักษ์ร้านนี้มีให้เลือกทั้งแบบไซส์ยักษ์และไซส์มนุษย์ มาดูกันครับว่าพิธีกรของเราจะกินไซส์อะไร
อยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับผ
โอ้โห
มสวัสดีครับพี่ผิงคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ับนี่เป็นเจ้าของ
พี่ผิง
ะ
ร้าน
ครับผม
ยอยักษ์ทำไมต้องยอยักษ์
ก็อยากได้ชื่อที่แบบว่ามันสื่อได้เลยว่าอาหารไทย
อืม
จำง่าย
ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบว่าสั้นๆ แล้วชื่อมันก็คือสื่อแน่นอนว่าเราจะต้องมีอาหารที่มันใหญ่กว่าปกติ
ใหญ่ยักษ์
อ๋
ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
อ
เมนู
ทั้งหมด
ตอนนี้ประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วค่ะ
2 ปีฮอตฮิตมากเลยนะคนแถวนี้ต้องรู้จักหมดเลยยอยักษ์เนี่ย
อ๋อ2 ปีกว่าๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็จริงๆแล้วมันก็คือต่อเนื่องมาจากอาหารจานเดียวเลยเนาะใช่ไหมเป็นอาหารง่ายๆจานเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ คือต่อยอดว่าเราอยากจะได้ตามสั่งที่เหนือกว่าตามสั่ง ของเราเราเรียกว่าอาหารตามใจค่ะ คือเราบอกว่ามันมากกว่าตามสั่ง ตรงที่ว่าร้านอาหารตามสั่งทั่วไปเนี่ยอาจจะมีแบบว่ามีให้เลือกแค่ไม่กี่อย่าง แต่ของร้านเราเนี่ยมีข้าว มีเส้น มีซอส 17 ชนิด มีวัตถุดิบ 23 ชนิด บวกท็อปปิ้งอีก 12 ก็คือให้ทุกคนแบบเลือกได้เลยแบบตามใจชอบจริงๆ
ไข่5 ใบเนี่ยนะคุณผิง
ใช่ค่ะ
โอ้โห ตายแล้วนี่กินกี่คนเนี่ย
กินได้ประมาณ3คนข้าวก็ครึ่งโลเท่านั้นเอง
ข้าวครึ่งกิโลแล้วอะพี่บอย
ข้าวครึ่งโล
ของเราเนี่ยมี2ไซส์นะคะมีไซส์มนุษย์กับไซส์ยักษ์มนุษย์เนี่ยกิน1คนยักษ์กินได้แบ่งกันได้ถึง3คนถึง4คนเลยเมนูที่ขายดีที่สุดก็เป็นกระเพรา
เดี๋ยวจะลองชิม
ค่ะ
ไซส์ยักษ์ไปเลยนะพวกเรานะ
กันหน่อย ยอยักษ์
ได้เลยสักครู่ค่ะ
ครับเอาไซส์ยักษ์มาครับ
ว้าว ร้านนี้สดใสน่ารักทำให้เราไม่กลัวยักษ์กันเลยนะครับเนี่ย เพราะยักษ์ทุกตัวของร้านนี้ช่างน่ารักน่าถ่ายรูปเหลือเกิน มองไปทางไหนก็น่ารักไปซะหมด น่ารักอ่ะ ผมเริ่มจะตกหลุมรักยักษ์เข้าแล้วล่ะครับ
เววเววเว
โอ้ย
วนี่ไง
จัดเต็มไข่ห้าฟอง
ตามที่เราติ๊กไปเลยนะฮะว่าเรา
ค่ะ
อลังการ
ต้องการหมูกรอบ
ค่ะ
หมูสับ
กุนเชียง
ค่ะ
กุนเชียง
อืม
โอ้พิธีกรเราจัดไซส์ยักษ์กันเลยนะครับเนี่ยแม่สั่งกันเลยครับสั่งตามใจไปเลย จะได้รู้กันไปว่ามนุษย์อย่างสามพิธีกรของเราก็สามารถกินเมนูไซส์ยักษ์ได้เหมือนกัน
ไข่ดาว5 ฟองนี่มาเป็น UFO เลยเนี่ย
เราขออนุญาตเจาะไข่แดงนะครับผมบอก
เจาะไข่แดง
ครับนี
โอ้โหโอ้โหเนี่ยโรค่จิตอะ
พี่
ข้าวก็ครึ่งกิโลแล้วแม่เจ้า
ตอน
หุงข้าวแบบ
ข้าวครึ่งกิโลอ่ะ
ดูสิ ดู
ดูดิฮะข้าวมาเป็นขันน่ะเรียกว่าโตมาเป็นขันน่ะ
แล้วพริกน้ำปลาเขาก็จะมีให้นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
มีซอสพริกซอสมะเขือเทศนะฮะ
แล้วดู ไซส์น้ำนะน้ำอารมณ์กับน้ำนี่เขาให้มาเป็นแบบ
เป็น
ไซส์รวมมันกินอ่ะ
ใช่
มาเลยฮะ นี่ครับ
โอเค
พริกน้ำปลา
จะราดยังไงคะราดลงไปเลยเหรอ
เริ่มจากอะไรดีฮะเริ่มจากข้าวก่อนดีกว่าเนาะ
มันเยอะฉันไม่รู้จะเริ่ม
เริ่ม
พี่บอย
จากอันไหนก่อนนะ
จริงๆมันเป็นการแชร์กัน
ค่ะ
แชร์กันแชร์กัน
แบบว่าดีจังเลยนะขอบคุณคร
เริ่มจากข้าวัก่อน
บ
แต่หนูว่ามันน่าจะมีคนแบบกินหมด
เริ่มจากข้าวก่อน
แล้วดูช้อนนี่ช้อนส้อมยักษ์นะเนี่ย มีคนกินคนเดียวป่ะ โอ้โห
กินได้ด้วยคนเดียวหมดเหรอ
ไข่แหวะ <laughs> ข้าวครึ่งโล <laughs> ไม่อยู่แล้วนะตาคนนั้นอะ อยู่โรงพยาบาล
สำหรับเมนูที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนานเมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูกะเพราครับพิธีกรเราก็ต้องจัดสิครับรออะไร
คอเลสเตอรอลนะนี่
ใช้ได้
บอกได้เลยว่ากะเพราเป็นเมนูถูกปากคนไทย
ไข่ดาวไป
ใช
แน่นอน
่
ครับผม
แล้วทุกครั้งที่แบบว่าไปกินนะเป็นแบบ ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อาหารตามสั่ง
ก็ต้องกะเพรานะ
ก็กะเพรา
สั่งมาแบบนี้ทางร้านก็ทำให้ไปเลยใส่ลงไปทั้งหมูสับกุนเชียงหมูกรอบและไข่ดาวยักษ์โอ้โห จานใหญ่จานโตเบ้อเร่อเทอจริงๆ <laughs> แม่โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
เป็นเมนูว่าเป็นเมนูที่ทานยังไงก็ไม่เบื่อนะ อืม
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 ผมชอบหมูกรอบที่นี่จังเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่
ชิ้น
ชิ้น
มาก
ใหญ่
ใหญ่มากเลยอ่ะมาเป็นแพรเลยอ่ะ
อืม อืม
อืม ผมชอบเนื้อหมูกรอบจริงๆพี่เขาแบบ
นี่ไง
มันใหญ่ยักษ์อะนึกออกป่ะ ยักษ์ตามชื่อจริงๆอะ
มีแบบคนดูมาคอมเมนต์ใน YouTube ว่าน้องนุ่นหน้าเริ่มกลมแล้วนะคะ
อ๋อไม่ได้เริ่มฮะกลมแล้วครับ
พี่โบย
เป็น รสชาติกะเพรามาตรฐาน
อืม
เป็นกะเพรามาตรฐานที่เขาทำมาอร่อยแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
แล้วเชื่อเลยว่าถูกปากทุกคนที่เข้ามาทานแน่นอน
ถูกต้อง
นะฮะรสมือมาตรฐานจริงๆผมบอกได้จริงๆแล้ว มัน
โอเคเลยฮะเพราะว่า
เอาพูดง่ายๆมันทานได้ไม่มีเบื่อ
รสชาติดีครับ ได้เยอะด้วยครับ มาสามคนอิ่มเลย
สั่งกะเพรายักษ์ครับไซส์ยักษ์ได้แบบตามใจขนาดได้เยอะมากมันเป็นกะเพราแท้ๆเลยครับไม่มีผักอะไรเจือปนเลยมีแต่เนื้อหมูหมูกรอบที่เราสั่ง
แล้วก็ยังมีให้เลือกหลากหลายมากมีทั้งสุกี้ มีข้าวผัดผงกะหรี่มีข้าวเทริยากิ
มี
หรือหวาน
แกงเขียวหวาน
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศกระเทียมพริกไทยหมูสับพูดง่ายๆนะ
อืม ค่ะ
เป็นร้านตามสั่งที่ดูดี
ครับผม
อืม มีคอนเซปต์
เพราะบางคนหลายๆคนผมเชื่อเลยว่าชอบร้านอาหารตามสั่ง
ตามสั่งที่ตามใจคุณ
แต่อยากจะ เย็นๆหน่อย
ถ้ามาจากถนนพระรามที่ 4 มุ่งหน้าแยกสามย่าน ให้เลี้ยวซ้ายซอยจุฬาลงกรณ์ 15 และเลี้ยวซ้ายอีกทีที่ซอยจุฬาลงกรณ์ 50 ประมาณ 100 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือครับ
ที่สำคัญร้านนี้นี่คือใครที่อยู่แถวนี้นะครับมาได้ถึงเที่ยงคืนเลยนะเพราะว่าเขาปิดเที่ยงคืน
อืม
ลองมาดูครับท่านผู้ชมผมว่าร้านนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบทานอาหารตามสั่ง
อืม ใช่ค่ะ
อยากมีความหลากหลายนะฮะ
คือร้านนี้อยู่ซอยจุฬาลงกรณ์50
ครับ
ค่ะก็จริงๆใครมาไม่ถูกก็เข้าไปดูในแฟนเพจ
ครับ
Facebook ได้ก็จะแปะ location ไว้ให้ตามเข้ามา
เอาเลยฮะ
เอาเลยครับ
ร้านนี้คือร้าน
เด็ดประเทศไทยครับผม
ประเทศไทยค่ะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงเที่ยงคืน เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สามารถจอดรถได้ที่หน้าร้านและในโครงการยูเซ็นเตอร์ ติดต่อร้านได้ที่เบอร์ 026119218
อ่ะยังอยู่ในย่านของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ่ะ ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
อยู่ในซอยจุฬา42
ใช่ค่ะ
แล้วแถวนี้ร้านอาหารเยอะมาก
เยอะมากเพราะว่ามันเป็นแหล่งชุมชน
เยอะมากจริงๆ
ตั้งแต่ต้นถึงท้ายนี่เป็นร้านอาหารหมดเลย
แหล่งนักศึกษาครับ
โอ้เยอะมากจริงๆเนาะและอีกหนึ่งร้านเรานะฮะชื่อร้านว่า
ค่ะ
อัน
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 ยอง
ยอง
ยองชี
ชี
ชี
ส
ส
ชื่อก็บอกแล้วอันยองอาเซโย
เป็นอาหารญี่ปุ่นแน่นอน
อาหารเกาหล
อาหารเกาหลี
แล้วเกาหลีเหรอเกาหลีเหรอ
ี เกาหลีเกาหลี
แต่ไม่รู้ว่าคอนเซปต์ร้านอาหาร
จะเป็นยังไง
เกาหลีแต่ละร้านก็แตกต่างกันออกไป
ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ผมเห็นเนี่ยแวบๆนะฮะตามเมนูที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเหมือนจานเดียวจานเดียวจานเดียวเนาะเป็นเหมือนเซตโตะ
ค่ะ
แต่ข้างหลังก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ต์กันเหมือนกันนะฮะ
อ๋อมีบุฟเฟ่เหมือนกัน
อ๋อ มีบุฟเฟ่
359 เมตรใช่ไหมฮะ
อันยองชีสนี่แสดงว่าต้องมีชีสเป็น main แน่เลย
คือคำว่าชีสเนี่ยคือขึ้นเป็นชื่อร้านแสดงว่าต้องเกี่ยวกับชีสแน่
อืมใช่
ชีสเป็นหลักนะ
ๆครับผม
อืม
งั้นเราไปชีสกันข้างในร้านดีกว่า
ไปกินชีสดีกว่าครับ
ครับผม
ชีส
ถ้ามาจากถนนพระรามที่ 4 มุ่งหน้าแยกสามย่านให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยจุฬาลงกรณ์ 11 ตรงไปประมาณ 150 เมตร และเลี้ยวขวาเข้าซอยจุฬาลงกรณ์ 42 ประมาณ 50 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือครับ โอ้ชีสนี่ก็ชีสนั่นก็ชีสอะไรจะชีสเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยงั้นผมขออันยองชีสก่อนแล้วกันครับ
อืม
มาแล้วนะฮะบรรยากาศในร้านนี่ก็จะตกแต่งสไตล์แบบมีความเป็นเกาหลี
เกาหล
ครับผม
วัยีรุ่นนิดนึง
ฮะ
อันยองชีสค่ะ เน้นพวกเป็นซี่โครงหมูพันชีส
ซี่โครงหมูพันชีส
ซี่โครงหมูพันชีสนะฮะแล้วก็มีชีส
แล้วก็
ชีสนี่
ชีสนี่
เป็น
รออู้
เขาเรียกชีสอะไรพี่บอย
มอสซาเรลล่าชีสครับผม
ไม่ใช่มอสปฏิภาณนะ
ไม่โอ้ยเล่นอะไรอ่ะบ้าบอนี่ฮะแล้วก็มากับเครื่องเคียงของก็เนี่ยก็อาหารเกาหลีจะต้องมีเครื่องเคียงมี
<laughs> เยอะมากนะเครื่องเคียงนะ ชานแกล้ม
ผักดองมะละกอดองมี
กิมจิ
ครับผมแตงดองแตงนี่แตงกิมจิ
แตงดอง เขามีอันนี้มาให้ด้วย
โรฮะเป็นโรอะไรฮะเนี่ยเหมือนกิ
เป็นเหมือน
น้ำมือค่ะ
มจิโรเลย
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
เหมือนข้าวผัดกิมจิโรอ่ะ
ใช่ มันคือข้าวผัดกิมจิ
เมนูซี่โครงพันชีสมาร้านอันยองชีสก็ต้องกินเมนูซี่โครงพันชีสสิครับถ้าไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงนะจะบอกให้แม่
กิมจิโอ้ชิ้นใหญ่มาก
ชีสละลายนะฮะ
มันคือคิมบับ คิมบับจะคล้ายๆเหมือนแบบเป็นอาหารจาน
กิมบับ
ซูชิอะไรเงี้ยล่ะ
ถ้าเทียบกับเกาหลีเหมือนบ้านเรามีข้าวผัดกะเพรา
สำหรับเมนูคิมบับนี้ชาวเกาหลีนิยมรับประทานระหว่างการปิกนิกหรืองานกิจกรรมกลางแจ้งและรับประทานเป็นอาหารกลางวันเบาๆโดยเสิร์ฟกับหัวไชเท้าดองและกิมจิ นอกจากนี้คิมบับยังเป็นอาหารนำกลับบ้านที่เป็นที่นิยมทั้งในเกาหลีและต่างประเทศอีกด้วย
อาหารจานด่วน
อ๋อ
ครับผมตัดเป็นซี่ๆมาแล้วนะครับพี่บอย
อืม อืม
ประกอบกับชีสเราเริ่มได้ที่พอดีนะครับเอาจิ้มยังไงพี่บอยนี่เลยเหรอ
อืม
อย่างนี้เลยเหรอ
หุย หุย
อย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนั้นค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหยืดยืด
หุย แล้วกลิ่นตอนนี้กลิ่นชีสมันขึ้นมาแบบ พระเจ้า
อุ้ยอะ
ยืดมากเลยผมขอก่อนนะ
หนูว่าสายชีสอะน่าจะต้องชอบร้านนี้
ชีสแบบอู้ฟู่มากเลย บอกเลยว่าถ้าคนชอบกินชีสยืดๆอ่ะ
ขออนุญาตค่ะ
นี่ครับโอ้โห
อือหือ
หอมชีสมาก
เมนูซี่โครงพันชีสมาร้านอันยองชีสก็ต้องกินเมนูซี่โครงพันชีสสิครับถ้าไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงนะจะบอกให้แม่ เมนูนี้มีรสชาติของซี่โครงที่เข้มข้นและเมื่อนำชีสมาพันทำให้ได้รสสัมผัสหนึบหนับนุบหนับสนุกเคี้ยวงำงำเหลือเกินครับมาซี่โครงก็นุ่มชีสก็หนึบเวลากินก็เอาชีสมาพันซี่โครงโอ้ยยิ่งกินยิ่งสนุก
งั้นอ่ะ
คือเราขออนุญาตกินกันที่หนีบได้ไหม
สังเกตนะ
ชีสหอมมาก
อาหารเกาหลีเขาชอบเอาชีสมาใส่เนาะ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนแบบไม่ match กันแต่มันก็ match กันดีอะ
หอมชีสชิ้นหอมมากแล้วก็ตัวซี่โครงหมูเคี้ยวง่ายแบบมันค่อนข้างเปื่อยมากับ
ชีสนี้มันชีสเดียวกับที่เขาใช้โรยพิซซ่าไหมพี่บอยผม
ใช่
ใช่
ถามเป็น
ครับ
ค่ะ
ความรู้หน่อยอันเดียวกันใช่ไหมฮะ
อันเดียวกันครับ เนี่ยแล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยพวกกิมจิ ให้ชีสเยอะมากก็บอกได้เลยว่าร้านนี้นะถ้าใครชอบกินชีสอะต้องแนะนำเลยอะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีการมันสนุกอะมันเป็นอาหารเกาหลีมันแบบ มีโอกาสได้เล่นกันอะนึกออกป่ะ
ม้วนเป็นสปาเกตตี้เลยฮะ
อุดมไปด้วยชีสจริงๆถึงว่าเขาเป็นอันยองชีส
อันยองชีส
โอ้โหนั่นคืออะไรฮะ ข้าวอะไรฮะ
ใครสั่ง ใครสั่งเธอมา
โอ้โห มาแบบกระทะร้อนเลยแล้วครับเนี่ยกินร้อนๆกันไปเลยกับเมนูหมูบูโกกิกระทะร้อน
เขายังเอาชีสมาใส่เลย
ก็คือข้าวผัดจานร้อนข้าวผัดหมูจานร้อน
หอมมากเลยข้าวผัดอ่ะ
มาแบบร้อนๆมันคือมีกลิ่นพริกไทยดำป่ะคะ ใช่ไหมมีกลิ่นพริกไทย
เหมือนข้าวผัดไทยอ่ะ ข้าวผัดไทยแต่เรามา mix เองนึกออกป่ะเขาก็มีน้ำซอสอยู่ข้างล่างมาแล้วถึงเวลาเอาข้าวโปะแล้วมาผัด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 
ทำเอง
อืม โอ้ ร้อน
หอม
ร้อนร้อน โอ้ร้อนอร่อย
คำสมิดา
ซึ่งจะ
ไก่ทอดอันยอง
ไก่ทอดอันยอง
เป็นไก่ทอด ราดซอสมาชุ่มๆนะฮะ ก็เป็นสไตล์เกาหลีนะครับ
กรอบ กำลังดี น้ำซอสอร่อย
เอาชีสไปเยอะ
อุ้ย มาเถอะครับ เป็นรสชาติ เกาหลีที่ถูกปากคนไทยมาก
ครับผม
อีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำเพราะว่า เขาจะมีความจัดจ้านในเรื่องของการปรุงรสนิดนึง แล้วแบบพอเรากินเรารู้สึกว่ามันถูกปากคนไทยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะคนไทยกินค่อนข้างกินรสจัดนะ
จุฬา 42 ซอยจุฬา 42
จุฬา 42 หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็อย่างที่บอกค่ะ แปะไว้แล้วในแฟนเพจ Facebook นะคะแผนที่ทั้ง location ในร้านอาหารต่างๆรวมถึงร้านนี้ด้วยแล้วก็มีคลิปเก่าๆแปะไว้ด้วยค่ะ อร่อย
ไม่ยอมหยุดเลยตอนนี้
โอ้โหบอกอร่อยขออนุญาตกินต่อนะท่านผู้ชมร้านนี้คือร้าน
เด็ดประเทศไทยครับผม
มาลองดูเองแล้วจะรู้สายเก่าห้ามพลาด
อันนี้เลิศมาก
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีร้านเปิดเวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งวันศุกร์ถึงวันเสาร์ร้านเปิดเวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่มครับ ร้านหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับสามารถจอดรถได้ในโครงการ U Center ติดต่อร้านได้ที่เบอร์ 0941659542 พรุ่งนี้พบกับ
เครื่องของเขานี่คือเต็มมากแล้วแบบ แจ๋วอะ
ทานข้าวแล้วตบหวานดีกว่าเพราะร้านนี้ก็โดดเด่นด้วยแต่งมาสวยงามมาก
โอ้อันนี้เสือพึ่งป่าแน่นอน
ทำไมฮะ
น้ำผึ้งเรือ
เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติ แป้งเขาจะกรอบๆวอฟเฟิลสไตล์นี้จะดีตรงว่าแป้งเขาจะกรอบๆ
ครับ ข้าวมันไก่เบตงอันนี้เราจะคุ้นหูมากเลยเนาะพี่จะมีหลายร้านที่ใช้ชื่อนี้นะครับ
แต่ดูซิว่าอันไหนของจริงของปลอม
ครับผม
ความแตกต่างจริงๆข้าวมันไก่ก็เหมือนกันทุกร้านนะครับแต่ความแตกต่างอยู่ที่น้ำจิ้ม